สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เดวิดกูดี้ครับ วันนี้เราไปซัด Taycan ไป โอ้โห Launch Control ฮะปืด อุ้ย โอ้เบรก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  เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปซิ่งนะครับ Porsche Taycan นะครับ หรือน้องใบเตยของเรานั่นเอง นะฮะบางคนอาจจะเห็นเจ้าน้องใบเตยนะครับ จากคลิปก่อนหน้านี้แล้วบ้าง วันนี้เราจะมารีวิวแบบว่าใช้ในชีวิตประจำวันพาไปซัดพาไปซิ่งนะครับ แล้วก็เล่าถึงเรื่องของรถ Taycan เนี่ยให้ทุกๆคนได้เข้าใจกันมากขึ้น Porsche Taycan เนี่ยนะครับมีอ่านกันหลายชื่อ Taycan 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 นะฮะเอาเป็นว่าเราเรียกว่า Taycan นะครับกว่าจะเดินทางมาเป็น Porsche Taycan เนี่ยมันมีประวัติเนิ่นนานเดินทางมาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า นะครับ ตอนนั้น Porsche ได้เปิดตัวนะฮะเป็นโปรเจกต์ชื่อว่าโปรเจกต์ Mission E นะครับขึ้นรูปให้ดูตรงนี้เลยนะโปรเจกต์ Mission E เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่ามาในยุคของตอนนั้นเนี่ยรถไฟฟ้านี่ต้องบอกตรงๆว่าไม่มีใครสู้ Tesla ในในวันนั้นนะต้องใช้คำว่าในวันนั้นไม่มีใครสู้ Tesla นะครับ Porsche ก็ปี สองพันสิบห้า นี่ เก้าเก้าหนึ่ง จี ที สาม เพิ่งจะออกยังไม่มี อาร์ เอส เลย ยุคนั้นยังเป็นยุคของปลายยุค เก้าเก้าเจ็ด นะครับ ต้นๆของกลางๆยุคของ เก้าเก้าหนึ่ง นะครับ การที่ Porsche เนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมอะไรเกี่ยวกับความแบบเป็นไฟฟ้าเนี่ยต้องบอกตรงว่า หกเจ็ด ปีที่แล้วเนี่ยน่าตกใจพอสมควรนะครับโปรเจกต์ Mission E เนี่ยใช้เวลาเนิ่นนานนะครับกว่าจะมาเปิดตัวเป็นรถ Taycan ออกมาให้ทุกคนได้ขับกันในวันนี้เป็น production car นะครับ ในวันที่ Product Mission E เปิดตัวเนี่ยผมต้องบอกว่ามีการ compliment จาก Elon Musk นะครับ เจ้าของบริษัท Tesla ด้วยว่า Porsche เหมือนจะมาถูกทางแล้ว แล้วถ้าจะมีใครนะครับผลิต รถไฟฟ้าได้ดีกว่า Tesla ก็น่าจะเป็น Porsche นั่นแหละ โอ้ เป็นไง สุดยอดป่ะ คืออีลอนเนี่ยเขาเป็นคนนิสัยแบบนี้อยู่แล้วนะครับ คือตรงไปตรงมาแล้วก็ค่อนข้างจะชัดเจน แล้วก็คิดอะไรก็พูดอย่างนั้นจริงๆ เขาก็บอกว่า Porsche เนี่ยน่าจะมาเป็นบริษัทที่สำคัญในการพัฒนารถยนต์เครื่องยนต์ไฟฟ้านะครับ วันนี้ก็จะบอกก่อนว่าสำหรับใครที่ไม่รู้นะฮะ Porsche Taycan เนี่ยนะครับเป็นรถยนต์เครื่องยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก่อนอื่นเลยนะฮะ เราขับมาถึงตรงนี้แล้วปรับไปโหมด Sport Plus นะครับ แล้วเดี๋ยวเราสาดโค้งนี้ให้ดูก่อน ก่อนจะเล่าต่อพอดีมันถึงช่วงพอดี นี่นะฮะ เข้ามาถึงอืดเบรกอืดเข้าไป โอ้โหโอ้โหนี่ Sport Plus นะฮะผมว่าเร้าใจไปหน่อย <laughs> โอเค อ่ะกลับไปโหมดธรรมดาก่อน เพราะว่าใช้โหมด Sport Plus ธรรมดาเดี๋ยวจะเปลืองแบตนะครับ ก็จะบอกว่าแล้ววันนี้นะครับ Porsche ก็ได้ทำสำเร็จนะฮะ ต้องเล่าก่อนว่ามันมีเรื่องแปลกอีกนิดนึงกว่า Taycan เนี่ยจะเปิดตัวเนี่ย ปกติรถ Porsche เนี่ยนะครับเขาก็จะไล่เปิดตัวจากรุ่นที่เป็น base ก่อนนะ แล้วก็ไล่ลำดับมาเป็นรุ่น S นะฮะไปรุ่น Turbo จี ที จี ที เอส จี ที สาม อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า เจ้า Taycan เนี่ยเปิดตัวครั้งแรกนะครับในรุ่นของ Turbo S มาก่อนเลย ซึ่งก็คือเป็นเหตุผลที่ Porsche เนี่ยต้องการจะให้รู้ว่า เฮ้ย รถไฟฟ้าเนี่ยมันไม่ได้บื้อนะเว้ยเฮ้ย แล้วมันแรงมากๆนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ต้องบอกว่ามันอาจจะเป็น production car ที่แรงนะฮะในทางตรงนะครับ ที่แบบว่าสุดๆ ก็ต้อง top three นะฮะของโลกตอนนี้นะฮะ อันนี้พูดถึงในเลเวลของ supercar ทั้งหมดนะครับ ตอนนี้อาจจะถ้าถ้า drag strip อาจจะมีโดรนตัวหนึ่งก็คือ Tesla Plaid นะครับ ตัวนี้ตัวใหม่เขาทำมาเพื่อโอ้โหแบบขยี้กันล้วนๆนะฮะ แต่ก็เป็นการแข่งขันกันที่สนุกสนานน่ารักนะครับ บริษัท Tesla กับ Porsche ผมว่าไม่มีความเกลียดกันหรือ direct competitor แต่อย่างใด เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ เราจะพูดถึงเรื่อง Tesla กันบ่อยหน่อยนะครับ ก่อนอื่นเลยก็จะบอกกันว่าคันนี้เนี่ยเป็นตัว Taycan Base นะฮะหรือเรียกว่า Taycan Rear Wheel Drive นะครับ ก็คือเป็นตัวขับหลังนะครับ เครื่องยนต์เดียว สอง เกียร์ สี่ร้อย แรงม้านะครับ หรือเรียกเป็นภาษาแบตเตอรี่ว่า เจ็ดสิบสี่ กิโลวัตต์นะฮะ ต้องบอกก่อนว่า สี่ร้อย แรงม้าของรถไฟฟ้าเนี่ย มันไม่เหมือน สี่ร้อย แรงม้าของรถยนต์ทั่ว ๆ ไปนะครับ ความเร็วของรถไฟฟ้าเนี่ยมันมาแบบต่อเนื่องนะฮะ แล้วแบบไม่ได้รู้สึกถึงความเปลี่ยนเกียร์ คือ G มันจะนิ่ง ๆ และหิ้วๆไปนะครับ อย่างที่เห็นตอนเปิดคลิปก่อนหน้านี้ ต้องบอกว่ามันเป็นความรู้สึกที่ถ้าใครไม่ได้เคยสัมผัสเล่าไปยังไงก็ไม่เข้าใจ คือเข้าใจยากมากนะครับ ต้องมาลองได้ด้วยตัวเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ใครอยากจะลองก็สามารถติดต่อทดสอบลองขับได้ที่ เอ เอส Motor นะฮะ มีทั้งรุ่น Taycan โฟร์ เอส แล้วก็ Taycan Turbo ให้คุณได้ทดลองนะครับ บอกเลยว่าไปลอง Taycan ตัว Turbo เนี่ยคุณว้าเปลี่ยนโลกไปเลยนะ น่าจะ ไม่เคยได้นั่งรถอะไรที่มันมีประสบการณ์ว้าแบบนี้เลยว่าได้นะครับ ทีนี้เป็นรถยนต์ไฟฟ้าวิ่งได้นานแค่ไหนนะครับชาร์จเต็มที่ก็วิ่งได้ประมาณสัก สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย กิโลนะครับ อยู่ที่ความมันเท้าของเราด้วยนะว่าเราจะมันประมาณไหนนะครับศูนย์ถึงร้อยของรถคันนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้า วินาทีนะครับ ในรุ่นนี้เป็นรุ่นขับหลัง ผมตั้งใจซื้อรุ่นขับหลัง เพราะว่าจริง ๆ แล้วพื้นเพไม่ชอบรถที่เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ เป็นคนชอบรถที่ขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ แต่แน่นอนว่าตัวสี่ล้อเนี่ยมันจะได้มอเตอร์ขึ้นมาเยอะกว่าในล้อหน้าด้วย มันก็จะทำให้มันแรงกว่า ฉะนั้นเนี่ยจริง ๆ ตัว โฟร์ เอส เนี่ยก็ถือว่าแรงมากๆศูนย์ถึงร้อยน่าจะสี่วิต้นๆ ตัวนี้ก็จะ ห้า วินาที ซึ่งถามว่าใช้งานในชีวิตประจำวันมันก็คือโคตรแรงแล้วอะตัวนี้กับ เก้าหนึ่งหนึ่ง Base นะฮะ ถ้ามาจอดออกกันเนี่ย อาจจะต้องแพ้ เก้าหนึ่งหนึ่ง หน่อย แต่ว่าเรียกว่าสูสีนะครับ ทีนี้พอมันเป็นรถสี่ประตูนะครับ คนก็จะมองว่ามันแบบ เอ้ยมัน Family Style หรือเปล่า ต้องบอกว่าจริงๆเนี่ย คือมิติการขับรถคันนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าหลับตาแล้วตื่นขึ้นมาอยู่ในรถคันนี้เลย ต้องบอกเลยว่าเหมือนจะไม่รู้นะว่าเราอยู่ในรถอะไรนะครับ Porsche เนี่ยมีการดีไซน์รถที่เฉียบที่สุดที่เรายอมรับเลยนะฮะว่าทำรถมาเพื่อการขับขี่จริงๆ อันนี้จะขอย้ำว่าเขาใช้เวลานานมากเพื่อที่จะผลิตรถคันนี้ ให้ออกมาขับเหมือนรถเครื่องยนต์สันดาปหรือเครื่องยนต์น้ำมันนะครับมากที่สุดนะครับ และเขาทำได้อย่างนั้นจริงๆนะ อาร์ แอนด์ ดี ของ Porsche เนี่ยนะครับผมว่าเขามีการพูดคุยกันเยอะนะว่าจะทำรถยังไงให้มันเป็นรถที่เป็นพลังงานไฟฟ้านะครับ แต่ว่าต้องมีความรู้สึกในการขับขี่ใช้งานได้เหมือนรถยนต์ปกติทั่วไป และต้องเป็นรถยนต์ที่ขับสนุกของ Porsche ด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งเขาทำได้ดีแล้วก็เป็นอย่างนั้นชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ มันจะไม่เหมือนการขับรถเทสลาเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ รถเทสลาเนี่ยคุณอย่าเรียกมันว่าเป็นรถเลย เรียกว่ามันเป็น gadget เคลื่อนที่ได้ดีกว่านะครับ มาเดี๋ยวเราไปเลี้ยวเข้าโค้งนี้กัน อันนี้ปรับมาที่โหมด Sport Plus นะครับ ถนนมีทรายหน่อยๆ ไม่เป็นไร เราเบรกลึกเข้าไปนิดนึงนะฮะ ถ้าเป็นขับสี่อาจจะไม่กล้าขับคันนี้ อ่าโอเค ไป โอเคนะครับ เนี่ยจะบอกเลยว่าประสบการณ์การขับขี่แบบนี้เนี่ยไม่เป็นรองกับ เก้าหนึ่งหนึ่ง เลยก็ไม่ใช่ แต่ว่าก็รองไม่เยอะต้องพูดอย่างนี้เลย เพราะว่า Porsche ก็คือขับเหมือน Porsche จริงๆ ส่วนตัวนะ ผมรู้สึกว่ามันขับดีกว่า Panamera นะครับ ในความซิ่งซิ่งนะ ส่วนตัวเรารู้สึกว่าเออถ้าเอาไปรถเป็นใช้งานซิ่งๆเนี่ยมันขับดีกว่า Panamera นะครับ สิ่งที่สำคัญมากๆที่สุดเนี่ยเป็นเรื่องของพวงมาลัยนะครับ ซึ่งแน่นอนแหละมันเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ แต่ว่า Porsche รุ่นหลังๆมันก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าหมดนะครับ ใส่ใจเรื่องรายละเอียดของพวงมาลัย feeling การตอบสนองพวงมาลัยนะครับ ใครที่ชอบขับรถซิ่งรถจะรู้ดีว่า response ในการสื่อสารกับถนนนะฮะ การที่ถนน feedback กลับมาสถานเข้ามาถึงพวงมาลัยในการเลี้ยวนะครับ ต้องบอกว่ามันทำได้ดีมากแบบเหมือนขับรถซิ่งรถแข่งแบบดีอ่ะคือคือคือจี๊ดจ๊าดเลยนะครับ ส่วนความสะดวกสบายในการใช้งานเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะ นี่ดูหลุมถนนบ่อต่างๆนะครับ เพียงท่านปรับ toggle ตัวนี้นะครับมาที่โหมด normal นะฮะ ช่วงล่างเนี่ยในประเทศไทยนะครับ Taycan ทั้งหมดจะเป็นรุ่นที่เป็นถุงลมหมดนะฮะ ตามต่างประเทศเป็น option นะ แต่เมืองไทยนะครับจะเป็นรุ่นที่เป็นถุงลมหมด ฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องหลุมบ่อถนนนะฮะ เก็บเรียบเงียบกริบนะครับ ทีนี้ฟีเจอร์อื่นๆที่มันแบบน่าสนใจสำหรับรถคันนี้ก็คือมันสามารถเปิดเสียงได้เว้ยเฮ้ยนะฮะเราโดยเข้าไปที่เมนูตรงนี้ก็ได้หรือว่าตอนนี้ผมตั้งเป็นเขาเรียกว่าปุ่ม shortcut ไปแล้วนะฮะตรงพวงมาลัยนี้ก็กดทีหนึ่งปุ๊บท่านอาจจะไม่ได้ยินเสียงในกล้องนะฮะแต่จริงๆมันมันดังขึ้นไปแล้ว แล้วมันดังนอกรถด้วยนะครับก็เป็น artificial sound นะครับที่มันเกิดขึ้น จะบอกว่า artificial sound เนี่ยนะครับมันดีสองอย่างอย่างแรกคือคนขับเนี่ยมันได้ feel นะแล้วมันก็ไม่ใช่เสียงเครื่องยนต์แบบไปก๊อป V ป่ง วี แปด หรือ Flat หก มานะ มันเป็นเสียงเครื่องยนต์ผสมผสานแล้วมันฟังแบบมันจะ futuristic หน่อยๆ เหมือนขับแบบกระสวยอวกาศอะ อย่างเงี้ยแล้วเวลาเบรกก็จะวีดนะครับ คือรถไฟฟ้าเนี่ยมันมีเสน่ห์ในเสียงวีดในการทำงานมอเตอร์ไฟฟ้าของมันอยู่แล้วนะครับ คือพอได้เสียงอย่างงี้ปุ๊บเนี่ยนะครับ ต้องบอกเลยว่า มันมันลืมความเป็นรถไฟฟ้าไปเลยนะครับบางทีคุณพ่อผมเอารถไปใช้เนี่ยแกก็ยังไม่รู้นะว่ารถคันนี้มันแบบมันเป็นรถไฟฟ้านะเพราะว่าวิธีการขับนะครับการไหลของรถการเลื่อนเคลื่อนที่ไปเนี่ยจะไม่รู้เด็ดขาดนะครับถ้าเราไม่ได้สังเกตนะฮะซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่แบบปอร์เช่ใส่ใจที่สุด คือจะทำรถไฟฟ้าออกมาต้องเหมือนรถยนต์นะฮะหมายถึง feeling ในการขับ ซึ่งแตกต่างกับเทสลาแบบเรียกว่าล้านเปอร์เซ็นต์นะเพราะว่าเทสลาคือรถที่ขึ้นไปขับแล้วก็แบบหน่วงทั้งเบรกทั้งนู่นทั้งนี่คือไม่มีความแบบว่าเป็นรถยนต์เลย คือต้องปรับ mindset ในการขับรถเทสลามากๆนะครับ รถปอร์เช่นะฮะเข้าเกียร์รถยังไหลอยู่นะครับ ต้องแตะเบรกนะฮะถ้าไม่แตะเบรกรถก็ไหลลื่นๆนะครับ ตัวปุ่ม regenerate นะครับ หรือ recoup นะ recoupling นะของของ Porsche เนี่ย เรียกว่า regenerate ไม่แรงนะครับ เท่ากับ Tesla ถ้า Tesla นี่คือยกคันเร่งคือหัวทิ่มนะเขาเรียกว่าใช้ one pedal for all ได้แต่ว่า Porsche นี่คือไม่มีเลยนะครับ แต่ว่า Porsche ก็เคลมว่าการ regen แบบนี้ของเขาเนี่ยสามารถผลิตพลังกลับมาได้สูงที่สุดในตอนนี้ไม่รู้ว่าวัดกับ Tesla หรือเปล่าแต่เขาบอกว่ามันสูงที่สุดในเปอร์เซนเทจในการ regenerate นะครับ ทีนี้คู่แข่ง direct competitor จริง ๆ มันก็คงไม่มีนะครับ จริง ๆ มันก็คงจะเป็นโมเดล S หรือเปล่านะฮะ แต่ว่าก็ก็อาจจะยังไม่ชัดเจนว่าเป็นคู่แข่งมาก เพราะว่าผมว่า Tesla เขาไม่ได้สนใจใน emotion ของการขับขี่รถมากเท่ากับ Porsche นะครับ ต้องเข้าใจก่อนว่าแก่นแท้ของแบรนด์ Porsche เนี่ยคือ driven for dream นะฮะ ก็คือขับเคลื่อนไปด้วยความฝัน ฉะนั้นมันต้องเป็น ทั้งหมดทั้งมวลของ Porsche แหละ จินตนาการของความเป็นเครื่องยนต์วางหลังขับหลังนะฮะ ตั้งแต่ยุคสมัยไหน มันทำให้มีความชัดเจนในการที่เป็นรถ sport car นะครับ เพื่อใช้ในความ enjoyment มากกว่าการสนองแบบความเป็นแบบตัวเลขหรือว่าประหยัดน้ำมัน หรือว่าแบบค่าซีจง ซี จี อะไรก็ตามนะฮะ ทีนี้ traction ของรถนะครับ ต้องบอกเลยว่ามันแบบว่าโคตรของโคตรดีนะครับ มากับล้อที่แบบอาจจะค่อนข้างใหญ่หน่อยนะ แต่ว่าในรถเนี่ยเข้ามานะครับ เพียงแค่ท่านเปิดประตูนะ เข้ามาในรถเหยียบเท้าเหยียบเบรกนะครับ รถก็จะ automatic launch ขึ้นมาหรือเหมือนสตาร์ทให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็โหมดก็จะมีอยู่ในโหมด normal นะฮะ ทีนี้การขับขี่นะครับก็จะมีปุ่มอยู่ตรงนี้ drive mode นะครับ ถ้าเราปรับไปนะฮะที่โหมด Sport Plus นะครับ มันจะ auto เปิดเสียงให้เราก่อนแล้ว แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นโหมด Sport Plus เนี่ยนะครับ traction ก็จะมีการปลดหน่อยๆนะอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่เราสามารถปิด อี เอส ซี Off หมดเลยก็ได้นะ แต่ว่าไม่ทำดีกว่านะครับ เพราะว่าอยู่บนท้องถนนนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆนะครับ จอเนี่ยจะมีดีไซน์เป็นพิเศษเลย คือเขาเรียกว่า rimless นะฮะ เหมือนเป็นแบบกระจกตั้งขึ้นมาเปล่าๆเนาะ แล้วก็มีปุ่มตรงนี้สามารถเปิดปิดฟังก์ชันนู่นนี่นี่นั่นหลายๆอย่างได้มากมายนะครับ ต้องบอกว่ามันเป็น Porsche ที่เราแบบชอบมากๆ เพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยคือผมต้องบอกว่าใช้รถไฟฟ้ามาตั้งแต่แบบมันออกแรกๆนะครับ มีทั้ง Tesla Nissan Leaf Chevy Bolt บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ สาม ไอ แปด นะครับ เรามีหมด คือผมเป็นคนอินกับรถไฟฟ้า คือในความอินของเราเนี่ย เรารู้ว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่ใหม่ ไม่ใช่ว่าเราไม่ชอบรถเครื่องยนต์นะ เรายังชอบรถเครื่องยนต์อยู่ครับ แล้วก็ยังอยากให้รถเครื่องยนต์เนี่ยมันอยู่ต่อไป แต่ว่าวันหนึ่งอนาคตยังไงมันก็ต้องคือไฟฟ้านะครับ อาจจะมา mix and match รวมกันเป็นไฟฟ้าผสมเครื่องยนต์หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่วันนี้มันทำให้เห็นได้ชัดแล้วว่ารถไฟฟ้าเนี่ย เอาจริงๆเนี่ยมันเหมือนจะดีกว่ารถเครื่องยนต์ด้วยซ้ำแล้วมันก็แรงกว่านะครับ อาจจะต้องปรับการขับขี่ในชีวิตประจำวันบ้างเล็กน้อยนะฮะ แต่ว่า อย่าง Porsche นี่ก็ทำให้เห็นได้ชัดว่าจริงๆ คุณอาจจะไม่ต้องรู้อะไรเกี่ยวกับการขับรถไฟฟ้าเลย ก็สามารถขึ้นมาใช้ Taycan ได้นะครับ แตกต่างกับ Tesla ตรงที่ว่าเอาง่ายๆคือผู้ใหญ่เนี่ยคุณพ่อคุณแม่ผมเนี่ยกระโดดขึ้น Tesla คือไม่ขับเลย เพราะว่าแบบงง เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่แต่ Porsche เนี่ยคือไม่ได้ทำให้แค่คนธรรมดารู้สึกว่ารถไฟฟ้าใช้งานได้ง่ายนะทำให้คนที่เป็นแบบ car enthusiast แบบ sport car driver เนี่ยชอบนะฮะ แล้วมันก็ซิ่งได้ดี ผมว่ามันน่าจะซิ่งกว่ากว่า Panamera นะส่วนตัวนะครับ กับน้ำหนักรถนะครับ ประมาณ สอง ตันกว่าๆนะครับ คุณเห็นกันแล้วว่าโอ้โหมันเข้าโค้งกันจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดจ้าจิ๊ดจ้าอย่างนี้ได้นี่ก็คือแบบก็สุดยอดอะเนาะ feeling ตอนเลี้ยวเนี่ยนะครับ ผมว่านะบนท้องถนนนะครับ ถ้าเราไม่ได้จะ push limit รถไปถึงขั้นแบบโห power slide กัน ก็มันก็เลี้ยวตาม 911 ทันแหละนะ ด้วยดีไซน์ของมันนะครับ เบรกนะฮะ ไม่มีความรู้สึกเลยว่ามันเป็นรถไฟฟ้า คือเบรกเหมือนรถปกตินะครับ ซึ่งแป้นเบรกจะมีการ generate นะฮะไฟฟ้ากลับไปบ้างบางส่วนหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าเราเรียกว่าไม่ไม่รู้สึกเลยอะว่ามันเป็นรถแบบเบรกแบบไฟฟ้านะครับ มีความเหมือนรถยนต์ทั่วไปที่สุดนะครับ อันนี้เราจะพูดเรื่องนี้บ่อยมากนี่เป็นแบบจุดเด่นหลักๆนะฮะแล้วเป็น unique selling point ของของ Porsche Taycan เลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับรถยนต์ไฟฟ้าอื่นๆเนาะนะครับ คันนี้ก็มากับแพ็กเกจมาตรฐานเนาะมี Sport Chrono Package นะครับ มีไฟ rim light ข้างในนะฮะ แล้วก็มีตัวเสียง Sport Sound นะครับ วันนี้ต้องบอกว่า เฮ้ยกับรถที่มันแบบใช้งานได้แบบนี้นั่งได้สี่คนพาลูกนั่งไปได้ด้วย รวมไปถึงแรงขนาดนี้ อ่ะเดี๋ยว Launch Control ให้ดูอีกหนึ่งรอบแล้วกันนะฮะ Launch Control Launch Control ไปที่ Sport Plus นะครับ เหยียบเบรกนะฮะ สุดนะครับ เหยียบคันเร่งค้างไว้ขึ้น Launch Control Activate ปล่อยมือออกไปได้เลย จะมีเปลี่ยนเกียร์ครั้งหนึ่งนี่ตรงนี้นะครับเปลี่ยนเกียร์หนึ่งครั้ง โอเค นะครับก็แรงคือมันก็แรงมากๆเลยแหละครับไม่ได้แรงด้อยไปกว่าใครนะฮะถ้าไม่ได้จะแข่งกันเอาเป็นเอาตายเนี่ยผมว่ารถคันนี้คือคันเดียวคือพอเลยนะอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวพาเลี้ยวอีกสักประมาณ สองสาม เลี้ยวแล้วกันนะฮะชวบ คือรถไฟฟ้าเนี่ยนะครับอย่าง Tesla เนี่ยคือมันจะมีเกียร์เดียวรอบหมุนปั่นไปเลยทีเดียวแต่ว่า Taycan เนี่ยมันจะมีสองเกียร์นะครับซึ่งพอมีสองเกียร์เนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าเกิดดูจากอ่า drag time ล่าสุดเนี่ยนะครับที่เขาแข่งกันเนี่ยมันเลยไหลปลายมันเลยแบบน่าจะปลายมันเลยวิ่งกว่า Tesla นะอันนี้เราพูดถึงตัว Model S Performance นะครับตอนนี้มันมี Tesla ตัวใหม่ออกมาแล้วแหละอ่าเป็น Plaid นะฮะก็อันนี้คือทำไว้เพื่อทำลายล้างล้วนๆเราก็ไม่ต้องมานับรวมกันเนาะมีคนหลายคนแหละถามแหละตั้งแต่ผมซื้อ Taycan มานะครับว่าเอ้ยควรจะซื้อตัวเทอร์โบไหมหรือว่าเราควรจะซื้อตัว สี่ เอส ไหม ถามผมอะผมไม่ชอบขับรถที่มันเป็นขับสี่เพราะว่าหน้ามันจะมีความยึกยือหน่อยๆนะครับเดี๋ยวเราจอดลองนี้แป๊บนึงกลับรถให้ดูอีกรอบนึงนะฮะคือหน้ามันมีความดื้อๆหน่อยผมก็เลยไม่ค่อยชอบแต่ว่า พอเป็นขับหลังเนี่ยคือหมายถึงว่าชุดเพลาหน้าชุดล้ออะไรแบบมันก็คือสำหรับเราเราชินมากกว่าแล้วมันก็แรงเพียงพอแหละผมว่ามันไม่ต้องต้องการแรงกว่านี้เยอะอ้าวเดี๋ยวเบรกเข้าโค้งนี้กันไปนะครับ อุ้ย อะไรหล่นวะ โอเค เดี๋ยวเราคงต้องหนีฝนกันแล้วนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นรถที่ enjoy มากๆนะครับถ้าใครมีโอกาสนะครับก็แนะนำว่ามันอาจจะเป็นรถคันเดียวนะที่แบบอยู่หมัดเลยก็ได้นะครับไม่จำเป็นจะต้องมี nine eleven อีกคันหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าคุณแบบ เหมือนแบบนึกออกไหมเป็นสไตล์แบบอะไรอ่ะคือช่วงนี้ช่วงที่เราเริ่มโตมาเราเห็นแบบพวกเพื่อนๆพี่ๆรุ่นพี่อะไรเงี้ยขายรถสปอร์ตกันเยอะนะครับแบบเฮ้ยมีลูกแล้วอะไรเงี้ยอันเนี้ยคือน่าแปลกใจตรงที่ว่าเป็นรถที่ตอนแรกเราไม่ได้สนใจขนาดนั้นนะภรรยาผมว่าเป็นคนที่สนใจเพราะว่าเอาลูกนั่งคาร์ซีทข้างหลังได้นะครับแล้วเราก็เคยใช้ Panamera ก็รู้สึกว่า เอาจริงๆนะไม่ไม่ได้ชอบ Panamera มากรู้สึกมันแบบมันพยายามจะสปอร์ตไม่สปอร์ตอะไรมิเล่แหละอะไรเงี้ยแต่ว่า Taycan เนี่ยคือผมว่าแม่งโคตรจี๊ดเลยอ่ะเออคือมันขับดีมากซิ่งมากหน้าไว ลื่นคล่องนะครับแล้วก็เบรกดีช่วงล่างดีเลี้ยวโหดนะครบเม็ดทุกหน่วยครับ เดี๋ยวเราเลี้ยวอีกทีนึง เฮ้ยนี่มันกลายเป็นแบบว่า Goody Circuit ไปแล้วไว้วนเนี่ยไปแบบมาที่เดิม โอเค นะฮะวันนี้ก็จบการซิ่งกับ Taycan นะฮะกันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ลาทุกท่านไปก่อนนะครับ ก่อนที่ฝนจะตกแล้วกล้องตัวข้างหลังมันจะชิบหายนะครับ วันนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเตรียมติดตามนะฮะ อย่าลืมนะฮะ กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะครับ ช่วงนี้โควิดนะครับ ไม่ได้ออกไปไหน เดี๋ยวก็จะมีคลิปวิดีโอเกี่ยวกับรถยนต์ออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ใครที่ชื่นชอบนะฮะ พูดคุยอยากให้รีวิวรถคันไหนอะไร ก็พิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ